สวัสดีค่ะ Kaset MadeMyDream Channel นะคะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่บ่อปลานิลนะคะ ซึ่งวันที่ 3 พรุ่งนี้เนี่ยก็จะครบ 5 เดือนเต็มแล้วนะคะ ที่เราเลี้ยงปลานะคะ ซึ่งบ่อนี้เนี่ยลงเมื่อวันที่ 3 เมษายนนะคะ เป็นล็อตที่ 1 1,500 ตัวนะคะ อันนี้นะคะบ่อปลานิลของเรานะคะ ก็ ส่วนใหญ่นะคะเราก็จะเลี้ยงแบบ กึ่งออร์แกนิกนะคะ ก็คือให้อาหารธรรมชาตินะคะ แล้วก็ให้อาหารเม็ดเนี่ยเสริมไปด้วยนะคะ บวกกับอาหารออร์แกนิกที่อัดเม็ดเองนะคะ ก็จะมีพวกหญ้าเนเปีย พวกรำ ปลายข้าว พวกกากมันกากถั่วเหลือง ข้าวโพดป่น พวกนี้นะคะ เอามาอัดเป็นอาหารอัดเม็ดออร์แกนิกให้ปลานะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารอัดเม็ดที่เราอัดเม็ดเองนะคะ ที่เอาให้ปลานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงว่า ให้อาหารปลาเวลาไหนดีที่สุดนะคะ สำหรับช่วงเวลาของการให้อาหารปลานะคะ ช่วงที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือตอนเช้าและตอนเย็นนั่นเองนะคะ ถามว่าเพราะอะไรจึงต้องให้ตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ นั่นก็คือในช่วงเวลาเช้าและเวลาตอนเย็นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ปลากินอาหารได้ดีที่สุดนะคะ หรือช่วงที่อุณหภูมิอยู่ที่ 25-30 องศานะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ปลากินอาหารได้ดีนะคะ แต่ถามว่าบางทีอุณหภูมิมันก็ควบคุมไม่ค่อยได้ บางวันอาจจะร้อนจัดมากเกิน 30 องศาพวกนี้นะคะ ก็ให้เราพยายามเลือกเป็นตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ปลากินอาหารได้ดีนะคะ ถามว่าให้นอกเหนือจากเวลาเช้าและเวลาเย็นได้ไหม ก็ให้ได้นะคะ ให้ได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าปลาเนี่ยอาจจะกินอาหารได้ไม่ค่อยดีเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลหลักๆว่าทำไมเราถึงต้องให้อาหารปลาตอนเช้ากับตอนเย็น 2 เวลานะคะ ซึ่งปลานิลเนี่ยอาหารที่ดีก็จะเป็นอาหารเม็ดที่ลอยน้ำนะคะ ปลาก็จะค่อยๆกินเล็มๆไปทีละนิดนะคะ ของเราก็ตอนนี้ พรุ่งนี้ก็จะครบ 5 เดือนเต็มนะคะ ไซส์ก็จะอยู่ที่ 5 ขีด ก็ไม่ได้อัดอาหารไม่ได้เร่งอาหารอะไรมากนะคะ ก็จะให้เป็นอาหารตามธรรมชาติที่มีอยู่ในบ่อนะคะ ก็จะสังเกตเห็นนี่แหละนะคะ ว่าน้ำเลี้ยงปลานิลแบบ น้ำบ่อสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นพวกตะไคร่น้ำพืชน้ำแพลงก์ตอนไรแดงนะคะ แล้วก็มีมูลไก่เล็กน้อยนะคะ ที่เอาไว้ให้เป็นอาหารปลานะคะ ผักบุ้งปลาก็กินนะคะ เป็นพืชน้ำนะคะ ซึ่งไซส์มันก็เริ่มใหญ่มันก็กินได้นะคะ แล้วก็ อาหารปลาดุกกลางนะคะ ที่เราให้แล้วก็อาหารออร์แกนิกอัดเม็ดที่อัดเองนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะ ให้อาหารอัดอาหารแบบเร่งไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าฝนตก ช่วงที่ฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยเราจะไม่ให้อาหารปลานะคะ เพราะว่าปลาเนี่ยจะเกิดการน็อกน้ำได้แล้วก็เครียดกินอาหารได้น้อยนะคะ หลักๆก็จะเป็นปลาน็อกน้ำนะคะ ช่วงที่ฝนตกหลังฝนตกหรือว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยงดการให้อาหารปลาไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นบ่อปลานิล 1,500 ตัวนะคะ ซึ่งเมื่อกี้จูนให้เป็นอาหาร อัดเม็ดที่อัดเองนะคะ ส่วนบ่อนี้นะคะจะเป็นปลานิลเล็กอยู่นะคะ ซึ่งเพิ่งลงเพิ่ม 500 ตัว จะให้เป็นอาหารปลาดุกเล็กเนี่ยเสริมเข้าไปนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้ถือมานะคะ ก็น้ำเนี่ยเป็นสีเขียวนะคะ มีอาหารจากธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ อีกบ่อหนึ่งนะคะ บ่อนี้เป็นบ่อปลาตะเพียนนะคะ ซึ่งก็ลงพร้อมกับปลานิล500 ตัวล็อตเดียวกันนะคะ ก็คือวันที่ 8 สิงหานะคะ ตอนนี้น้ำในบ่อของเราก็เริ่มมีตะไคร่น้ำเยอะขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่ลงปลาตะเพียนไปแล้วก็ปลาเนี่ยมีการขับถ่ายนะคะ มันก็จะเป็นปุ๋ยให้กับพืชน้ำแล้วก็ตะไคร่น้ำก็จะมีการสร้างตะไคร่น้ำขึ้นมาเป็นอาหารจากธรรมชาตินะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ สรุปเลยนะคะก็คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการให้อาหารปลานะคะก็คือ ช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ แล้วก็ช่วงที่ฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝน ควรงดการให้อาหารปลานะคะ